ขอไปครับแปรรูปพลังงานจากธรรมชาติเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของการทำปศุสัตว์แล้วก็ในส่วนของการทำการเกษตรต่างๆครับผม แนะนำครับลำดับแรกฝากดูของชวนชมเลยครับก็คือในส่วนพื้นที่ของการแปรรูปพลังงาน จากธรรมชาติให้เป็นพลังงานไฟฟ้าครับผม ก็คือจากพลังงานของลมครับผมก็มีสังเกตดูก็มี ต้น
อืม
กังหันลมก็ประมาณยี่สิบต้นด้านล่างก็มีแผงโซลาร์เซลล์ก็คือจากการแปรรูปพลังงานของลมพลังงานของแสงแดดให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ด้านล่างก็ปรับปรุงเป็นแปลงหญ้าแมงโกล่าเพื่อให้เป็นอาหารหลักเพื่อให้สอดคล้องกับการทำปศุสัตว์ก็คือการทำฟาร์มเลี้ยงโคนมแล้วก็ ในส่วนการปศุสัตว์ก็คือทำฟาร์มเลี้ยงโคนมแล้วก็ทำฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ครับผม ต่อเนื่องเลยครับผมก็เป็นในส่วนของการทำปศุสัตว์บ้างก็คือการการทำฟาร์มเลี้ยงโคนมครับผมนี่คือฟาร์มเลี้ยงโคนมนะครับ เป็นโคนมพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียน
อืม
ครับผมซึ่งวันหนึ่งก็มีการรีดนมสองเวลาก็คือเช้ากับบ่ายครับผม
อ่าน้องตากแดด
ครับนี่คือโคนมนะครับผม ซึ่งก็อยู่ในส่วนของส่วนใหญ่ก็เป็นคอกโครุ่นโคสาวครับผมในส่วนเดียวก็เป็นแม่พันธุ์ครับผม
โคสาว
แล้วก็ภายในฟาร์มก็จะมีการแยกอย่างชัดเจนมีโรงเรือนรีดโคนมรีดรีดนมน้ำนมครับนี่คือโรงเรือนรีดนม ในเช้ารีดตอนตีห้าตอนบ่ายก็ประมาณบ่ายสองครับผมบ่ายสามโมง แล้วก็นอกเหนือจากโคนมแล้วก็จะมี กระบือครับผม กระบือหรือว่าควาย เป็นควายพื้นบ้านนี่นะครับ เป็นควายที่ เข้าตำราของพญาควายครับผม
ลักษณะสวย
ครับผมนี่คือ
หัวหนอง
ควายที่มีลักษณะพญาควายครับผมมีหน้า หน้าสีขาวข้อเท้าสีขาวแล้วก็หางหางดอกหรือว่าหางสีขาวครับผม